เสียงแหบ
สวัสดีครับผ่านไปกับคลิปเมื่อกี้นี้นะครับ
ยืนมองเป็นไอายครับซิงเกิลในเสียงของลุงโจครับแม็กกี้ cover ลอยพักมาเนี่ยครับผม
จาก น้องตอมน้องแม็กกี้ป๊าดสุดยอดคือเก่าครับหากรมาเตยมาล้ำ
อาจารย์จักกี้ซี่ชาไปนะครับซี่ชาไปได้ครับ
ให้พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรแพงฟังสุดยอดอีหลีครับ
เพลงนี้นะครับคือของบอสโจ และผู้ชายคนนี้ cover จบแบบเท่ๆมาแล้ว
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมากะคงแม่นอายมือเจ้าผูกแขนป้อนให้ อายยืนห้องให้น้ำตาพัง ยาว ตอนเขาเอิ้นขวัญอายยืนให้กันกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจแม่นเขา ส่วนอายยืนเมา บังเขา กอดนา
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเดี๋ยวจะฟังต้นฉบับ
เดี๋ยวจะฟังต้นฉบับพี่น้องอันนี้แค่ cover
ยืนหนึ่งแม่นเขาครับยืนเมาแม่นได้ ครับฝากพี่น้องนะครับ
cover เพลงก่อน
หลังจากเพลงอุ๋งอิ๋งครับเพลงอุ๋งอิ๋งใส่เสียงวันที่10 นะครับปล่อยวันที่
อันนี้น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
ยืนหนึ่งแม่เขายืนมองเป็นไอครับฟังไหมครับเรื่องนี้ครับเพลงใหม่ของลุงโจครับเอาช่วงนี้ครับขอบคุณพี่น้องแฟนๆบ้านดงพ่องขอบคุณคณะกรรมการครับที่ไว้วางใจนะครับผมสาวน้อยเพลงแพงมาเป็นแฟน
18ครับ ส่วนเพลงพ่อโจ ใส่เสียงวันที่ 13 ครับปล่อยวันที่ 28นะครับ อุ๋งอิ๋งปล่อยวันที่ 10นะครับ
วันที่ 10 ที่เสียบ้านม่วง
ไอ้อุ๋งอิ๋งปล่อยวันที่ 18 พ่อโจปล่อยวันที่ 28นะครับ
นะครับเอาเรื่องการโชว์แต่ละปีพี่น้องครับจังหวัดไหนที่จ้างสาวน้อยเยอะที่สุดเราก็จะทำโชว์ให้ตอบแทนพระคุณปีนี้ครับจ้างสาวน้อยหลายที่สุดนั่นก็คือศรีสะเกษ
โอ้ยสาวๆศรีสะเกษครับ นี่สาวๆศรีสะเกษ
เขาได้ตอบแทนพระคุณพี่น้องครับเห็นโชว์ให้เห็นโชว์แล้วก็ศิลปินขับ
คือยังไข่นี่แหละพูดนี่ไข่บ่
บ่จ้า
ร้องเพลงนี้จังหวัดศรีสะเกษ
ไม่ยัง
นางอัปสราอยากนอน
เท่านั้นเลย กับโชว์นี้ครับ
ฮะ
นางอัปสราอยากนอน
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
อัปสราอยากนอน
อยากนอนหิวข้าวความ
<laughs>
สองอย่างเลย บ่ค่อยสิมักโลภปานใดเลย
สวัสดีครับ
แค่ล่ะ หาหมวกกัน
พี่น้องขอนแก่นครับมาให้กำลังใจหลายเขาครับ
ศรีสะเกษแดนปราสาททอง ข้าวหอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม
ไปน้องฟิล์มเข้าไปเนี่ย
เลิศล้ำสามัคคี การแสดงโชว์นี้
บาสแม่แม็กกี้ไหม
เพื่อตอบแทนแฟนๆพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ
ฮะลองเมื่อกี้นี่แม่ยืนนึงเหมือนเขาไหม เอ้ย
ที่ให้ความรักความเมตตากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับการแสดงโชว์นี้ที่มีชื่อว่า ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
มวนก็ต้นฉบับไปแล้ว
<laughs> cover เพลงหนึงนี่เบิดจักบาทเนี่ย
พูดได้ดีไปครบ
อ๋อถามราคาไปก่อน
บ่แพงดอก cover
เออ
เออ MV ก็รวมแล้วก็หลักหมื่นอยู่
เออ
cover
ยืนหนึ่งแม่นเขา <laughs> ยืนเมาโอ้ย
แล้วก็เลย
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา โอ้ย เอาจากแล้ว
จะได้ยัง
ยักหน่อย FC ในช่องเพิ่งก็เบิ่งหลับเป็นแสนวิวน่ะ
cover นะ
อ่า
เอ้ยแม่นี่ได้1 วัน 100,000วิวมีบ่หอด1 วันดอกไป
อ่า
ปล่อยเขามาเขาว่า6 ชั่วโมงมีเลยเห็นคน
ครึ่งวันน่ะ แสนวิวอ่ะจี
แสนวิวมีเลย6 ชั่วโมงเนี่ยเอาไปใน6 ชั่วโมง
บี ไอ้ขอตังค์ในไป cover เพลง เด้อ ยืนหนึ่งแม่นเขา
เอาสนับสนุนเซียวไปโลกช่องเจ้าของนะ
อ่า
ยืนหนึ่งแม่นเขาเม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 าขี้อยู่ดิจักลองถือว่าเดือขี้เมาจนหัก
เอากับเวอร์ชันมวนๆเวอร์ชันตลกตลกก็มีเด้ มันมวนไหม ถามบีมึงดูหลับคาเลยเหรอเมื่อคืนนี่
มีลูกมาล่องหน้าจอให้ตอนประมาณ
เรา
เที่ยงนี่แหละจ้ะ แล้วเปิดรับ
ฟังจนจบเลยอ่ะ
ฟังกลับไปกลับมาอยู่ไหม
มวนนี่มวนมวนนี่เลย
มวน
ดนตรีมวน
แมน
มันเป็นว่าที่เพลงดังคือเขาได้ฟังจบแบบที่แรกเลย
อืม คือกันคือกัน มาแล้วครับอุ๋งอิงมาแล้ว ว้าวมื่อนี้มาในชุดสีแดงนะครับ
จับมามันเป็นแบบ
ป้าการใช้จะได้ยินเสียงเมื่อกี้ร้องยืนนึงแม่นเขาว่าเมื่อกี้นี่
บอกแล้วเศร้าหลอกนะ
ฮะ
บอโจนะ <laughs> ม่วน
<laughs> ให้เมื่อกี้ร้องซะจี
ม่วนครั้งละ
ป้า ข่อยอี cover ดิ
ไม่คอยไปไซส์ใหม่คอยเสียไหม ไม่ถือกล่องไหม
เอา
ก็หอบไปน้ำลบไปแล้วมาจิกเสียไปใส่
ดิ ข่อยอี cover เจ้าแชร์ซอยบ่
คอยซิปแซ่เลย อีหลี
อีหลีข่อยอี cover อีหลี
ไอ้ตาไปแปลงไอ้ คอยซิปแซ่เลย
นี่กำลังไหว้พระนะครับ คนชิงลูกดนตรีนี่ คนชิงลูกดนตรีนี่
เนาะ มัน
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
อลังการ เอกอภิวัตร้องเพราะมากเลยคนแรก
มีของแจก
<laughs>
นี่ยังพ่อ
ไปเฮงๆปังๆลูกไป เอากลับมาส่งอุ๋งอิ๋งขึ้นห้านคือเก่าเหมือนเดิมเช่นทุกวันนะครับ
อันนี้มาในชุดสีแดง
หมานบ่พระเอกฮอต
ว่าได้อยู่ครับ
โอ้อย่างหมานเลย
มัน นั่น หอมแก้ม
<laughs>
เป็นฉากสามค่ะ
เป็นฉากสาม มืออื่นก็ไม่ได้เกิดอยู่นี่มืออื่นวันที่เท่าไหร่วันนี้30ธันวา31ต้องไปแถลงข่าวกับพ่อเลยนะ ไปแล้วก็กลับไปกับพ่อ ไม่ได้บินนั่งรถ ไปกับพ่อ โคราชความโคราชไหมพ่อไปเรียนอยู่แล้วโคราชเป็นปะ น้องเพลงเสร็จก็ไปเลยไหม น้องเพลงเสร็จก็ไปเลย เสร็จแล้วก็กลับเลย ไอ้ หนูไปกับพ่อก็ได้ แล้วแม่หน่อยก็ไปพักแรม ไปที่บ้านงาน พอเขาไปแล้วเขากลับเลย30 มื้อ 31เนี่ยวันที่31ไป
เพราะว่าเป็นไปบอก
น้อง
ไปน้ำหนัก
ไม่ได้ก่อน
ไปน้ำหนัก
ฝากพี่น้องครับกลุ่มปิดครับวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 นะครับ
ไปแล้วพ่อ
770 บาทครับบัตรเหมาครับบัญชีเดิมมันไข่เดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับ
เพ่งพ่อดังวะ ยืนเดินเขายืนเมาไม่ได้ นี่
มันมวนแห้งอีหลีมวนจนต้องลุกขึ้นมา
แต่ว่าก้อนพ่อเพลงเฮากับเพลงเพิ่นน่ะล่ะเพิ่นดังก่อน คือหานางเอกน้อยปกติเพิ่นไปใส่เสียงแต่ว่าน บัดนี้เสียงเพิ่นมันขึ้นจมูก เพิ่นดังให้เพิ่นดังมาเขาจะดังน้ำข้นกันดอกลูกนะให้ลูกดังก่อนผู้เฒ่าดังที่หลังก็ได้ดอกผู้เฒ่า
ไป
โอ้ยดัง
คลิปนี้ฝากพี่น้องตำนี้ครับ